สวัสดีค่ะ อั๋น ภูวนาทโพสต์ทันที หลังศาลยกฟ้องดีเจแมนใบเตยลั่นติดคุกฟรี ชีวิตสูญหาย อั๋น ภูวนาทโพสต์ทันทีหลังศาลมีคำสั่งยกฟ้องดีเจแมนใบเตยคดีฉ้อโกงแชร์ ฟอเร็กซ์ ทรี ดี ลั่นติดคุกฟรี ชีวิตสูญหายทวงถามเรื่องขั้นพื้นฐาน ของสิทธิของการประกันตัว หลังจากเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด ศาลอาญามีคำพิพากษายกฟ้อง นายพัฒนพลกุลชร หรือดีเจแมน นางสาวสุธีวรรณทวีสิน หรือใบเตยนักร้องชื่อดังและนายแดริลยังฮุยไซ หรือไซยังฮุยอดีตสามีซาร่า คาซิงกินี สาเหตุพยานหลักฐานยังมีข้อน่าเคลือบแคลงสงสัย จึงยกประโยชน์นี้ให้จำเลย โดยเจ้าหน้าที่เตรียมปล่อยตัวดีเจแมนและแดริลยังออกจากเรือนจำช่วงเย็นวันนี้ ล่าสุดอั๋น ภูวนาท คุณพริน ดีเจและพิธีกรชื่อดังได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นข่าวร้อนดังกล่าวว่า สรุปยกฟ้องติดคุกฟรี ครอบครัวแตกสลาย ต้องห่างลูก อาชีพงานพังทลายชีวิตสูญหาย พ่อแม่หัวใจแหลกสลาย นี่คือเหตุผลที่ผมว่าเราควรสงสัยและสังคมควรตั้งคำถามรอบที่ล้านไหมครับ เรื่องขั้นพื้นฐานของสิทธิของการประกันตัว ผมพูดบ่อยมากและก็โดนทัวร์ประเภทงงๆลงบ่อยเหมือนกัน ทีนี้เข้าใจหรือยัง คุณจำคุกคนคนหนึ่งทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่าเขาผิดไหมได้ยังไง เพียงเพราะคุณคิดเองว่าเดี๋ยวเขาจะหนี เดี๋ยวเขาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน แต่มันริดรอนสิทธิในการต่อสู้พิสูจน์ความเป็นบริสุทธิ์ของเขาไหมล่ะ แต่แต่แต่นี่เป็นวิจารณญาณที่เราต้องเคารพนะ ซึ่งความเคารพจริงๆ ไม่ต้องบังคับให้เคารพ ถ้าระบบมันน่าเคารพ แต่ผมเคารพนะครับ ครับ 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 เพราะต้องเคารพก็เลยเคารพ ถ้าบังเอิญเรารู้สึกว่าระบบยุติธรรมไม่ยุติธรรม เราจะเรียกร้องความยุติธรรมจากไหน และใครรับผิดชอบครับ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย เอ๊ะ แล้วก็อีกครั้งครับ ที่ขอฝาก เข้าใจให้มาก ตัดสินใจให้น้อย ท่ามกลางชาวเน็ตก็พากันเข้าไปแสดงความคิดเห็นมากมายอาทิ เรียกค่าเสียหายเสียเวลาได้ไหมคะ แบบนี้กี่ครั้งกี่หนแล้วกับเหตุการณ์แบบนี้ สังคมต้องช่วยกันคิด เพราะคนส่วนหนึ่งในสังคมก็ร่วมพิพากษาเขาไปแล้วเช่นกัน ชีวิตคนทั้งคนพังไม่มีชิ้นดี ใครจะรับผิดชอบจริงนะ กว่าจะพิสูจน์ว่าไม่ผิด เสียอิสรภาพ โดนประณามติดคุกฟรี ไม่ใช่แต่เคสนี้ ถ้าเป็นประชาชนทั่วไป ถูกต้องค่ะคุณอั๋น สงสัยเช่นกัน ทุกอย่างเขาเสียโอกาส ถึงเขาไม่ผิด ถ้าเข้าไปอยู่ในนั้น คนก็ตัดสินเขาไปแล้วเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคำถามที่สงสัยเหมือนกัน พี่อั๋นได้พิมพ์แทนออกมาหมดแล้ว อยากอยากได้ความรู้นี้เหมือนกัน ชีวิตไม่ว่าจะเป็นดาราหรือคนธรรมดา ที่เราจะชอบหรือไม่ชอบเขาก็ตาม แต่ แต่ทุกคนควรมีสิทธิพื้นฐานปกป้องตัวเอง เวลาที่มันพังไปแล้ว ก็ย้อนเอาคืนไม่ได้จริงๆค่ะ เป็นต้น ขอบคุณข่าวสดค่ะ